ความคืบหน้ากันหน่อยครับสำหรับโรงเรือนของเฟส2ที่ Forest Hut Garden ครับเข้ามาเลย ตอนนี้ขึ้นโครงก็ใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้เหลือเก็บงานเก็บสีนะครับ แล้วก็เรื่องของการติดตั้งสแลนเนาะจริงๆหลักๆโรงเรือนนี้จะใช้เป็นโทนสีดำให้ดูแบบขับสีไม้นิดนึงเนาะแล้วก็เรื่องของ ตัวพื้นที่เนี่ยก็ปรับเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่สนใจโรงเรือนแนวนี้เนาะก็ดูเป็น inspire ไปได้เนาะซึ่งมันอาจจะมีจุดเด่นจุดดี หรือจุดด้อยก็แตกต่างกันไปเนาะ
พี่เก้พูดถึงเรื่องตัว layer ชั้นของเหล็กนิดนึง
ตัวนี้จริงๆหลักๆโรงเรือนนี้จะใช้เป็นลักษณะของตัวพลาสติกอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เรื่องของสแลนอยู่ด้านบนเนาะหนึ่งก็
ตรงนี้ก็คือพี่เก้จะใช้200 ไมครอน
ใช่ครับแล้วก็จริงๆหลักๆที่ใช้วิธีนี้ก็คือต้องการลดเรื่องแรงลมปะทะตัวพลาสติกด้วยเนาะเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยที่เนี่ยด้วยความที่สถานที่มันค่อนข้างโล่งลมแรงเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวพลาสติกมีปัญหาได้
นะคะ
แล้วก็ยืดอายุการใช้งานพลาสติกเนาะแล้วก็ลดความร้อนที่จะสะสมลงมาเนาะแต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกัน เรื่องของการเปลี่ยนหรือว่าการปรับเปลี่ยนหรือว่าจะเปลี่ยนพลาสติกเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความต้องเฉพาะนิดนึง
อย่างนี้ก็อย่างที่คุยกันอย่าง
ใช่ ยุ่งยากขึ้นนิดนึงเนาะ
ถ้าความหนาประมาณ200ไมครอนเนี่ยก็จะอยู่ได้สัก
ใช่
3-4 ปีถ้าไม่โดนอะไรปะทะแรง
ก็น่าจะเกินอาจจะเกินนั้นได้มากกว่านั้นด้วยเนาะเพราะปกติก็จะ
ๆอ๋อ เหรอ ก็คุ้มนะค่อนข้างคุ้มแล้วเนาะเพราะว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยก็ทำให้เราได้
3 ปี 3ปีก็ต้องเปลี่ยนแล้ว ใช่
อาจจะแบบ
ใช่ครับเนาะ
เปลี่ยนแปลงทำอะไรเพิ่มเติมได้
ใช่แล้วการเอาพลาสติกไว้ด้านล่างนี้ก็อาจจะต้องมี detail นิดนึงในการก่อสร้างเนาะเพื่อจะ จบงานตามมุมต่างๆให้เรียบร้อยซึ่งก็อาจจะต้องมีความเชี่ยวชาญนิดนึง
อ๋อ พี่เก้ก็แชร์ให้ฟังว่าบางมุมเนี่ยมันก็จะมีในส่วนที่น้ำสามารถไหลลงมาได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวพี่เก้ก็จะทำจุดบอดแก้ไขจุดบอดตรงนั้นซึ่งจริงๆไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องไม่กระโดนกระเด็นน้ำฝนหรืออะไรเลยแบบนั้นนะคะแต่ว่า
<laughs> ครับ อ่า ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ อ่าฮะ
โรงเรือนเนี้ยมันค่อนข้างแตกต่างจากเฟสแรกและก็จะมาเลี้ยงแบบลองดูด้วยว่าเฟส1กับเฟส2 สีไม้
ใช่ อ่า
ลักษณะการเติบโตอาจจะเป็นอย่างไรเนาะ
ใช่ครับ ใช่มาโรงเรือนที่โดนฝนร้อยกับโรงเรือนที่ป้องกันฝนเนาะคราวนี้การเจริญเติบโต <coughs> ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะมาสรุปให้ฟังแล้วก็นะครับมาแบ่งปันแล้วกันเนาะ
เนาะเพราะจริงๆแล้วตรงนี้หนิงดูแล้วนะแอดมินดูแล้วความชื้นไม่สู้เท่าที่นั่นหรอก
ใช่แต่จริงๆแล้วเราสามารถแก้ไขปัญหาได้เนาะถ้าเรารู้ว่าความชื้นไม่พอเราก็สามารถเติมได้ด้วยการอาจจะเพิ่มรอบการรดน้ำเนาะหรือใครมีวิธีการเพิ่มวิธีความชื้นด้วยวิธีการอื่นๆก็มีลองดูเนาะแต่จุดหมายปลายทางเดียวกัน <laughs> โอเค
ตามสถานที่กันไปค่ะไม้สีสวยต้นไม้เติบโตดีนะคะก็ได้เลยได้เลยนี่โอ้โหจริงๆพี่เก้บอกว่า2ล็อกนี้ก็จะเป็นล็อกที่เป็นไม้ขายเลยเพียวๆเลยแบบโอ้โหปึ้งนะคะ
ใช่ครับตามความสะดวกของแต่ละคนเนาะ ใช่ ชำไม้แล้วเป็นการชำไม้ในกระถางเล็กตรงเนี้ย
ใช่แต่แอดมินมองว่าก็สักพักก็จะเต็มแล้วแล้วก็
โซน โซนโซนปีกขวา
ต้องมีเลื้อยไปตรงนู้นอีก
ใช่โซนปีกขวานี่ก็จะเป็นลักษณะของเอาการวางต้นแม่เนาะต้นใหญ่ๆซึ่งอาจจะทำเป็นลักษณะเดิมคล้ายๆเหมือนแกลเลอรี่เล็กๆที่เอาไว้โชว์ต้นแม่ ซึ่งก็จะไม่โดนฝน แต่ก็จะมีเหมือนเป็นการจัดสวนว่าจริงๆแล้วเฮ้ย เวลาเราเน้นว่าเดินเข้ามาเสพด้วยอ่ะ <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะเป็นสไตล์นั้นนะคะต้องปล่อยเขาไปนะคะเป็นสไตล์นะ
อ่า
โอเคค่ะใกล้แล้วนี่ก็เดี๋ยวมีจริง
ครับผม
ๆ เสานี่ก็เป็นสีดำนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ต้องทาสีดำด้วย แล้วก็เสร็จส่วนนี้ก็ได้ปูสแลนแล้วนะคะ ก็ดูแล้วเสร็จสิ้นน่าจะไม่เกินเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะว่าก็ต้องมีในส่วนด้านในด้วย ที่เราต้องทำกันเพิ่มเองด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีเนาะโอเค
เนาะ
ไปแล้วค่ะพี่เก้โอ้โหตัวดำนะช่วงนี้เราอะ
<laughs>